2566 ครับ ทางสภ.นะครับกันทรลักษณ์ได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายศาลจังหวัดศรีสะเกษครับ คือนายไพศาลเลิศรัตน์และนางกัญญาเลิศรัตน์ครับ
ค่ะ อือหือ
ผู้ต้องหานะครับในคดีค้ายาเสพติดและการกระบวนการฟอกเงินนะครับในขณะที่จับกุมได้ทำการยึดของกลางได้หลายรายการครับ
อือหือ ตัว อือหือ
คือบัตรประจำตัวประชาชน นะครับบัตร ATM นะครับแล้วก็โทรศัพท์มือถือยาเสพติด ในสมุดบัญชีธนาคาร 24 เล่มและเงินสดอีกจำนวนมากครับ
อือหือ
ซึ่งในสมุดบัญชีธนาคารนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ภายใต้ชื่อของบัญชีกรุงไทยเลขท้ายนะครับ8784คุณได้ใช้บัญชีธนาคารนี้ไหม
เอาเอาขอเลขเต็มเต็มเลยนะเดี๋ยวพี่เช็คที่ธนาคารเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอจดก่อน
ครับเดี๋ยวหาปากกากับกระดาษมาหน่อยเนาะจะได้จดเป็นบันทึกหลักฐานไว้เพราะโดนผู้ต้องหานะครับได้ทำการซัดทอดกล่าวหามายังคุณซึ่งทางสภ.
สะทอดว่าอะไรสะทอดว่าอะไร
กันทรลักษณ์เนี่ยนะครับไม่ได้ เชื่อเขาได้ทำการซัดทอดข้อกล่าวหาทั้งหมดว่าคุณเนี่ยนะครับคือผู้ร่วมกระบวนการกับเขา
อ่า
ซึ่งนะครับตรงนี้ทางสภ.นะครับกันทรลักษณ์ไม่ได้ปักใจเชื่อเลยทำการติดต่อนะครับโดยตรง
อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนะ
ตรงนี้ต้องขออภัยนะครับที่
อันนี้ไม่ใช่แก๊ง Call Center ใช่ไหม
ผมไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์อ๋อ
ชื่อว่าอะไรนะชื่อคุณน่ะ
ครับ
ชื่อคุณน่ะ
ครับ ชื่อผมใช่ไหม
ค่ะ
ผมนะครับร้อยตำรวจโทไพฑูรย์ศรีวงศ์ครับ
ไพฑูรย์ สะกดหน่อย
ใช่ครับไพฑูรย์ศรีวงศ์
ไพสระไอ
สระไอไม้เป็นไรครับ
อืม
พอพาน
จ้า
ททหารสระอูรอเรือยอยักษ์กลัน
ทอทหารสระอูรอเรือ
ครับรอเรือ
ยอยักษ์กะลัน
ครับ ยอยักษ์กลัน ครับ
นามสกุล
ศรีวงศ์
ฮะ
ศรีวงศ์ครับ
สะกดค่ะ
สอฤษีรอเรือ สระอี วอแหวนงองูสตลากลัน
สอฤาษีรอเรือสระอี อะไรอีก
วอแหวนงองู
วอแหวนงองู
ครับส สลาครับแล้วก็กลัน
สอสลาแล้วก็กลัน
ใช่ครับถูกต้อง
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ต่อคุณได้รับแจ้งจากพลตำรวจโทอะไรนะเมื่อสักครู่เนี้ยที่บอกอ่ะ
สังวรวันทวีครับ
ยศอะไรนะยศ
พลตำรวจโทสังวรวันทวี
พตทสะกดหน่อยพลตำรวจโทเนี่ย
ครับ สเสือครับ
สอเสือ
สัตว์เสือไอไม้เป็นไร
สอเสือ
งองู
สอเสืออะไรนะ
เอาขอไปครับสเสือไม่หันอากาศงองูครับ
แม่ งองู
ครับวอแหวนรอเรือนอนเนน
วอแหวนรอเรือนอเนนกลันนามสกุล
กรัน ครับวันทวีครับ
สะกด
วอแหวน ไม่หันอากาศวอแหวนแล้วก็ไม่หันอากาศครับนอหนู
เออ นอหนู
ทอทหารสระอะ
ทอทหารสระอะ
ครับวอแหวนสระอี
วอแหวนสระอิ
วอแหวนสระอีครับไม่ใช่สระอี
สระอี
ใช่ครับ
วันทวี
ใช่ครับ
อือหือ อ้าวอยู่
ครับ
อยู่
ทีนี้
สภเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอข้อมูลคุณก่อนสภ.
ก็คือ
กันทรลักษณ์
คุณครับตรงนี้คุณได้ทำการอัดคลิปเสียงไว้อยู่ใช่ไหมตอนนี้
อัดอยู่
การอัดคลิปเสียงนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องทำการจดก็ได้เนาะเพราะว่า
ไม่เป็นไรกันอะไรนะ
จากที่กำลังถูกกล่าวหานะครับจากนายไพศาลและนางกัญญานะครับ
กันทรลักษณ์ กันทรลักษณ์เดี๋ยวนะ
สภ.กันทรลักษณ์
จังหวัดศรีสะเกษ ใครนะเป็นคนเอาชื่อพี่ไปนะ นางหรือนายนะเมื่อกี้อ่ะ
เอาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเอาแบบนี้ครับใจเย็นๆเนาะตอนนี้ใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ทำอะไรครับ สายบันทึกเสียงอยู่นะครับซึ่งผมจะขอแจ้งเอกสารเร่งด่วนตอนนี้หน่อยเนาะเพราะว่าเป็นเอกสารเร่งด่วน
เดี๋ยว พี่ใครนะเป็นคนเอาบัญชีพี่ไปนะเมื่อกี้อ่ะนายหรือนางอะไรอ่ะให้ข้อมูลพี่ก่อน
คุณ นายไพศาลเลิศรัตน์นะครับและนางกัญญาเลิศรัตน์
เออ นายสะกดให้ด้วย
นะครับ
สะกดนายไพศาลน่ะ
คุณครับคุณเดี๋ยวใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งจดตรงนี้ครับเดี๋ยวสายมันบันทึกเสียงอยู่ผมเร่งดำเนินการตรงนี้นะครับเพราะต้องขอแจ้งและขอสอบถามข้อเท็จจริงเท่านั้น นะครับสายบันทึกเสียงอยู่คุณสามารถทำฟังได้นะครับ
สะกดนายอะไรนะนายอะไรนะสะกดให้ก่อน
คุณ ครับฟังหน่อย ฟังหน่อยครับฟังหน่อยครับ ผมเนี่ยต้องเร่งดำเนินการนะครับสายบันทึกเสียง
ก็ เข้าใจก็เข้าใจไงแต่ว่าพี่เป็นผู้เสียหายไงพี่ก็ต้องการข้อมูลน่ะ
โทรศัพท์มือถือคุณเนาะ ผมทราบตรงนี้ไม่ต้องจด ข้อมูลตรงนี้ไม่ต้องจดครับเสียงเนี่ยมันบันทึกไว้อยู่มันเป็นข้อมูลอยู่กับเสียงครับเสียงตรงนี้นะครับมันอยู่กับ
อ้าว
ที่ว่าอยู่ในโทรศัพท์มือถือของคุณ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ก็ขอจดหน่อยได้ไหม
การแคปเสียงเนี่ยคุณสามารถส่งคลิปเสียงให้กับทนายความได้
ใช่ใช่แต่ตอนเนี้ยพี่กำลังส่งพูดไปด้วยส่งไปด้วยพี่จดในโทรศัพท์มือถือเนี่ย สะกดให้พี่ได้ไหม
ครับถ้าอย่างนั้นได้ครับ
เอออ้าวสะกดมา
สลับไม่เป็นไรครับพอพานรอเรือ
ค่อยๆนะพอพานรอเรือ
สศาลาครับ
อะไร อะไรนะสอสลา
สระอารอเรือ
สระอารอเรือนชื่อว่าอะไรนะนายอะไรนะนี่
ครับใครครับ
นายอะไรนะสารเนี่ยนายผู้เอาชื่อพี่ไปเนี่ย
นายไพศาลเลิศรัตน์ครับเลิศรัตน์ใจเย็นๆนะครับค่อยๆพูดครับ
นายไพศาลเอ้าคนตกใจเว้ยต้องตกใจก็ต้องสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวอ่า
อย่า ใจครับเนาะ คุณแค่เป็นผู้ถูกกล่าวหาครับคุณไม่ใช่ผู้ต้องหาครับถ้าคุณ
ก็นั่นน่ะสิตกใจอยู่ดีๆเอาบัญชีพี่ไปฟอกเงินได้ยังไง
ไม่ร้อนรน ครับนี่คุณเกินไปอย่า
เอาไพศาลอะไรเอาสะกดต่อเสียเวลา
คุณครับเดี๋ยวคุณฟังก่อนฟังก่อนครับ ฟังก่อนครับใจเย็นๆคุณยังไม่ได้รับทราบรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับคุณคิดไปเองทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้เนี่ย
อ้าวคิดไปเองยังไงคุณเป็นคนโทรบอกนี่
ผมกำลังจะแจ้งรายละเอียดแต่คุณกลับมาขัดแย้งกับทางเจ้าหน้าที่
เออ เออเออ
คุณยังไม่ได้เข้าใจทั้งหมดแต่คุณบอกว่าต้องแจ้งตรงกฎตรงนี้นะในทั้งที่ว่าสายมันบันทึกเสียงอยู่ เราจะขอแจ้งรายละเอียดเพราะว่าเราเร่งด่วนนะครับคุณต้องเข้าใจผมหน่อย
เออเร่งด่วนเร่งด่วนบอกมาว่าใครเป็นคนใส่ร้ายพี่เนี่ยตอนเนี้ยนะ
ว่ามันถูก
นายไพศาลอะไรนะเอาใหม่สะกดใหม่
ครับ ไพศาลและนาง ฟังก่อนครับ
สะกดนามสกุลให้พี่ด้วยอ้าวนายไพศาลอะไรนะสะกดนามสกุลด้วย
ฟังก่อน คุณเดี๋ยวฟังผมก่อนครับฟังก่อนเนาะผมต้องเร่งนะครับเดี๋ยวผมสะกดให้ฟังทีหลังแต่ผมขอแจ้งรายละเอียดให้มันเข้าใจก่อน
พี่ก็เร่งเหมือนกันนะพี่นี่ตกใจมากเลยเนี่ย
ผมเข้าใจคุณอย่าตกใจสิครับถ้าคุณไม่ผิด
เอาก็ถ้าคุณถู
คุณคือผู้บริสุทธิ์ไหม
ก
คุณคือผู้บริสุทธิ์ครับผมถาม
คนเอาบัญชีเป็นบัญชีม้าคุณจะตกใจไหม
คุณครับคุณ
ตกใจมากเลยนี่ตกใจตกใจตกใจ
อย่าตกใจครับ คุณคิดว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องเล่นเหรอครับ
ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเล่นไงก็เลยสอบถามข้อมูลอยู่นี่
สอบถามข้อมูลไว้ที่หลังแต่ผมขอแจ้งรายละเอียดก่อนได้ไหม นะครับให้มันเข้าใจกว่านี้ก่อนไม่ใช่นำไปคิดไปเองว่าตรงนี้เนี่ยคุณกลายเป็นผู้ต้องหาไปซะแล้ว คุณพูดไปเองทั้งหมดเลยนะครับเพื่อต้องการข้อเท็จจริง นะครับการสอบถามตรงนี้เนี่ยคุณสามารถสอบถามได้แต่ผมต้องขออนุญาตแจ้งรายละเอียดให้มันเข้าใจก่อนคุณเข้าใจไหม
เดี๋ยวพี่
คุณสอบถาม
โอเคโอเคอ้าวนายไพศาลนามสกุลอะไรนะนามสกุลอะไรนะบอกนามสกุลก่อน
ผมแค่เพียงผมแจ้งรายละเอียดให้คุณฟังก่อน เดี๋ยว รัดครับพิมพ์ไปเลยเลิศรัด เลิศรัดเลิศรัดครับเลิศรัดใจเย็นคุณค่อยๆ
เลิศลักษณ์สะกดสระเอลอลิง อะไรอีก
คุณใส่ไปเลยครับเลิศรัดใส่ยังไงก็ได้ครับ
ถ้าใส่ไม่ถูกต้องมันจะเช็คข้อมูลถูกเหรอ
สอสลาครับสอสลา
สอศาลา
ครับใส่ไปเลยนะครับ รอเรือสระ ไม่หันอากาศครับ
ลอ แม่นากาศ
ต่อเต่ารอหนูก
ตอเต่านอหนูกะลันกับนางอะไรนะเมื่อกี้
รัน เดี๋ยว กัญญาเลิศรัตน์ครับ
นั่น นางอะไรนะ
เดี๋ยวผมแจ้งเพียงคุณนางกัญญาเลิศรัตน์เสร็จเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดเลยนะครับ
สะกดก่อนสะกดก่อนนางอะไรนะ
อาศัยเหมือนกันครับกัญญาเลิศรัตน์เลิศรัตน์เนี่ยนามสกุลเหมือนกันกัญญาที่ใส่เข้าไปเลยครับยังไงที่ต้อง
เออก็ ไก่ กอไก่ แม่นากาศแล้วก็อะไรต่อ
ยอผู้หญิงครับแล้วก็ยอผู้หญิงสระอา
ยอผู้หญิงสระอา ยอผู้หญิงกี่ตัว
ยอผู้หญิงก่อนแล้วก็ยอผู้หญิงอีกตัวหนึ่งสระอาเดี๋ยวฟังก่อนสิครับคุณ
ยอผู้หญิงสองตัวสระอากัญญาเลิศรัตน์
ฟังไหมครับ
กำลังสะกดอยู่ค่ะ
ยอผู้หญิง ใจเย็นๆนะครับผมกำลังจะแจ้งคุณเนี่ยคุณพูดแทรกมาตลอดเลยแล้วคุณจะถามผมมาทำไมครับ
อ้าว
ผมถามคุณหน่อยสิ
ใครนะเป็นคนกล่าวหาคุณนางกัญญาเหรอกัญญายอหญิงกี่ตัว
คุณครับคุณกัญญานะครับกอไก่ไม่หันอากาศยอผู้หญิงสองตัว
ย สระอา
สระอาเลิศรัตน์เนี่ยใส่นามสกุลเหมือนกันนะครับฟังก่อนสิ
โอเคสองคนนี้เป็นสามีภรรยากันอ้าว
ครับ เดี๋ยวแจ้งแค่นี้แหละก่อนครับผมขอแจ้งรายละเอียดก่อนคุณยังไม่เข้าใจรายละเอียดเลยนะเนี่ยตอนนี้เนี่ย
โอ้ยคนตกใจเว้ย
ผมมานั่ง ข้อความให้คุณ
สติแตกหมดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องตกใจแต่ถ้าคุณไม่ผิดจริง คุณคือผู้บริสุทธิ์คุณก็คิดไปหน่อยนะครับถ้าคุณไม่ผิดจริงตรงนี้นะไม่ต้องตกใจหรือตื่นตัวจนเกินไป
โอเคโอเคสติมาสติมาว่ามา
นะครับ ทำ ครับ รายละเอียดเนี่ยนะครับที่แจ้งไปนะครับก็คือนายไพศาลและนางกัญญาเนี่ยเป็นสามีภรรยาซึ่งนะครับ นางกัญญาเลิศรัตน์เนี่ยนะครับคืออดีตผู้จัดการธนาคารกรุงไทยนะครับและเขาเนี่ยได้ทำการนำข้อมูลนะครับมาจากทางธนาคารและดำเนินการนะครับสร้างบัญชีม้า
กรุงไทย
ซึ่งตอนนี้
KTB
นะครับและตรงนี้นะครับก็คือเดี๋ยวคุณครับคุณฟังไหม
KT เป็นผู้อดีตผู้จัดการกรุงไทย
ฟังไหมครับ คุณจะฟังไหมครับคุณจะฟังไหมนี่
ฟังอยู่ค่ะ
ฟังไหม ถ้าฟังเดี๋ยวรบกวนอยู่เงียบๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดให้มันเข้าใจก่อนเนาะ
ถ้าพี่สงสัยพี่ขออนุญาตถามนะ
แจ้งไป เดี๋ยวคุณครับคุณจะถามอย่างเดียวเลยผมยังไม่ได้แจ้งให้มันเข้าใจทั้งหมดเลยนะคุณ
เออไม่เป็นไรพี่ก็จะจดไว้เป็นข้อมูลนี่ ธนาคารกรุงไทยแล้วก็
งั้นก็ใจเย็นๆก่อนสิ
เมื่อกี้เนี่ยคุณบอกว่า
ก็ใจเย็นๆครับผมกำลังจะแจ้งคุณอยู่
เออเดี๋ยวนะพี่ขอทบทวนก่อนเมื่อกี้ที่คุณบอกว่า
นะครับ
เขาอ่ะเอาชื่อพี่น่ะ
คุณครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวรบกวนเดินทางมาที่สภ.
ไปเปิดบัญชีที่ธนาคารกรุงไทย
กันทรลักษณ์เลยดีกว่าเนาะ
สาขาอะไรที่ไปเปิดน่ะสาขาอะไร
โอ้คุณครับคุณจะฟังไหมคุณจะจดอย่างเดียวเลยผมยังแจ้งไม่หมดเลยนะครับ
เอาจด เอาจดตัวเนาะ
คุณฟังสิผมยังแจ้งไม่หมดเลย
เดี๋ยวพี่เอาชื่อพี่อ่ะไป
ใจเย็นๆ คุณอย่าใจร้อนสิครับคุณเงียบๆก่อนเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดให้หมดก่อนนะครับใจเย็นๆครับ
เอาเดี๋ยวพี่ถามพี่ยังไม่เข้าใจพี่ถามว่าเขาเอาชื่อพี่ไปเปิดธนาคารกรุงไทย
เดี๋ยวคุณอยู่เงียบๆก่อนเงียบๆก่อนครับเงียบๆเงียบๆก่อน
สาขาอะไรนะคะเออบอกพี่ก่อนเขาไปเปิดสาขาอะไร
เงียบๆก่อนครับ สาขากันทรลักษณ์ครับ
จันทลักษณ์เลขที่บัญชีอะไรนะเมื่อกี้ที่คุณบอกอ่ะ
ผมว่าตรงนี้คุณนั่งจดไปเลยครับเดี๋ยวคุณนั่งจดไปเลยผมไม่แจ้งรายละเอียดแล้วครับ
เอออ่ะ
คุณนั่งจดไปเลยนะครับผมไม่แจ้งรายละเอียดแล้วครับเดี๋ยวพูดคุณลองจดไปเลยครับทั้งหมดเลยที่ผมเคยแจ้งคุณไป
ธนา ธนา ไม่เลขที่บัญชีอะไรนะเดี๋ยวพี่ก็จะได้เช็คที่ธนาคารด้วย
คุณครับ ทำไมคุณไม่ลองจดไปเลยครับผมแจ้งไปตั้งหลายครั้งแล้ว
ก็นี่ไงรอจดอยู่นี่รอจดอยู่เลขที่บัญชีอะไรนะเมื่อกี้ที่
ผมแจ้งคุณไปประมาณ10 กว่ารอบได้ละมั้งคุณได้ฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ธนาคารนะ ธนาคารนั่นเหรอ พี่ยังไม่ได้จดไงพี่สมองไม่ดีพี่ขอจดก็ยังวะ
คุณก็อยู่เงียบๆก่อนสิผมจะแจ้งรายละเอียดคุณใจเย็นๆหน่อย
ไม่ขอจด
คุณจะเร่งด่วนสรุปไปไหนคุณกลัวไม่ได้คุณตกใจจนกลัวจนเกินไปเลยเหรอครับคุณมีความผิดเหรอ
ขอ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เอาขอเล
คุณมีความผิดเหรอครับ
ขบัญชีหน่อย
คุณได้ยินที่ผมถามไหมว่าคุณเนี่ยมีความผิดเหรอทำไมคุณถึงร้อนรนอะไรแบบนี้ ฮะ
ขอเลขที่บัญชีหน่อยค่ะ
ความผิดไหม ผมถามคุณเนี่ยคุณมีความผิดไหม
ยังไม่
ถ้าคุณไม่ผิดไม่ต้องร้อนรนนะครับใจเย็นๆ
ยังไม่ทราบเลย ขอเลขที่บัญชีหน่อย
ผมถามคุณเนี่ยนะครับถ้าไม่ผิดให้ใจเย็นๆ คุณจะกลัวอะไรกันนักกันหนาครับ
กลัวค่ะตกใจเพราะว่าถูกชื่อเป็นบัญชีม้าตกใจมาก ขอเลขที่บัญชีได้ไหมคะจะได้เช็คกับธนาคารกรุงไทยค่ะ
คุณ ผมยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดให้คุณเลย
เมื่อกี้คุณบอกด้วยว่าลงท้าย
นะ คุณเข้าใจไหมครับว่าผมเนี่ยจะแจ้งรายละเอียดให้คุณฟังก่อนให้มันเข้าใจก่อนุ
เมื่อกี้เนี่ยคุณบอกว่าค ณบอกว่าเขาเอาชื่อไปเปิดที่ธนาคารกรุงไทย
ไหมถ้าไม่ฟังเนี่ยรบกวนเดินทางมาที่สภ. กันทรลักษ์ครับ ถ้าไม่ฟังเดี๋ยวเดินทางมาเลยสภ.กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
จะเจอคุณไหมอ่ะจะเจอคุณไหม
ก็ผมแจ้งไปเนี่ยคุณไม่ฟัง
ไอ้ร้อยตำรวจโทที่ว่านี้จะเจอไหมอ่ะ
มันก็ต้องเจอสิคุณผมติดต่อมาจากสภ.นะครับไม่ใช่
เออ ขอ
สถานพินิจ
ขอ
คุณเข้าใจคำว่าใจเย็นๆไหมครับใจเย็นๆหน่อยครับ
คุณก็ค่อยๆบอกสิก็ตกใจอ่ะถูกเป็นบัญชีม้า
คุณผมยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดให้คุณรู้เลยคุณตกใจก่อนแต่แล้วเนี่ย
ก็คุณบอกว่าโดนตั้งเป็นบัญชีม้า
งั้นคุณเงียบๆอยู่เงียบๆครับอยู่เงียบๆอยู่เงียบๆเลย
เดี๋ยวคุณบอก
เงียบก่อนเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดให้เข้าใจก่อน
คุ ณบอกเลขที่บัญชีของกรุงไทยที่เป็นบัญชีม้าก่อน
อ้าวคุณ รู้เรื่องไหมนี่ครับ
ไม่
คุณ
ค่อยรู้เรื่องไงถึงถามอ่ะ
ก็เงียบๆสิคุณเงียบๆก่อนสิผมยังไม่ได้แจ้งเลย
เดี๋ยวคุณบอกเลขที่บัญชีก่อนแล้วก็ตัวไหนไม่เข้าใจก็จะถาม
อ้าวคุณ อะไรของคุณเนี่ยงั้นผมแจ้งแค่เลขที่นี้คือว่าคุณเงียบๆเลยนะ
บอกมาก่อนถ้าไม่เข้าใจก็จะถามค่ะเลขที่อะไรคะ
อย่าเพิ่งถามครับเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดทั้งหมดเสร็จเนี่ยเราค่อยถาม
เนี่ยเดี๋ยวพี่เช็คเลขที่
ครับรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยค่อยถามทีหลัง
พี่เช็คเลขที่บัญชีก็รู้แล้วล่ะว่ามันเป็นชื่อพี่ไหมอ่ะขอ เลข
408ครับ
ขอเลขบัญ
เดี๋ยวฟังผมกำลังจะแจ้งฟัง
อ่ะโอเค
เงียบๆหน่อยสิครับจะพูดสวนขึ้นมาทำไมเนี่ยครับไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณไม่เข้าใจแน่เลยครับผมว่า
ไม่เข้าใจค่ะคุณก็ต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนเอาเลขที่บัญชีมาอ่ะอย่าเสียเวลา
คุณฟังก็ไม่รู้เรื่อง ก็เดี๋ยวเงียบๆที่ผมกำลังจะพยายามจะอธิบายให้คุณฟังคุณจะพูดกับผมอยู่อย่างนี้แหละครับ
คุณ คุณอย่าเสียเวลาสิคุณบอกเลขที่มาเร็วๆ มันเสียเวลาเพราะคุณนี่แหละพูดมาก
ถ้าตรงนี้เนี่ยแจ้งได้ที่ไปแล้วถ้าคุณยังไม่เงียบนะคุณนะ
คุณเนี่ยพูดคุณน่ะพูดมากกว่าฉันอีกเอาเลขที่บัญชีมาขอเลขที่บัญชี
ผมแจ้งคุณไปแล้วนะถ้าคุณไม่เงียบนะ ถ้างั้นคุณก็ต้องเงียบๆซิคุณจะถามอะไรก็นักหนาครับผมยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดทั้งหมดเลย
เอาบอกมาอย่าพูดมาก
408ครับ
อะไรนะพูดชัดๆ
408คุณฟังเงียบๆครับ
408อะไรอะไรอีก
29ครับ
สองอะไรนะ
ฟัง 029ครับ029
029อะไร
8784
ฮะ 8 7
784
8 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สาขากันทรลักษ์
เดี๋ยวคุณผมแจ้งคุณไปเมื่อกี้มันเป็นว่าอะไรผมแจ้งคุณไปว่ายังไงเมื่อกี้ หลังจากที่ผมแจ้งเลขที่บัญชีธนาคารให้คุณเนี่ย ผมจะแจ้งรายละเอียดผมเร่งดำเนินการผมเสียเวลากับคุณมา20 นาที
เออมันเอาก็มันไม่เข้าใจเว้ย
นะครับ คุณก็เงียบๆหน่อยสิผมจะแจ้งรายละเอียดให้คุณเข้าใจคุณก็เถียงผมอยู่นี่แหละครับ
<laughs> เอาว่ามางั้นกี่นาทีแล้วนะคุยกัน20 แล้ว
แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวรอแจ้งรายละเอียดทั้งหมดเสร็จเนี่ยแล้วค่อยสอบถาม ไม่ใช่แจ้งยังไม่ถึงไหนเลยคุณสอบถามแล้วสวนเข้ามาแล้ว
เอาคุณไม่เข้าใจว่าคนตกใจอ่ะคุณเคยอ่ะ
คุณใจเย็นหน่อยแล้วคุณไม่มีความ ใช่
มันตกใจอ่ะ0408เดี๋ยวเช็คที่ธนาคารก่อนว่าใช่ไหม
คุณเงียบเงียบครับเงียบก่อนเงียบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันขอดูก่อนว่า
คุณจะฟังไม่ฟัง
ธนาคารนี้มีอยู่จริงไหม
คุณครับคุณจะฟังไหมเนี่ยฮะ
อ้าวพูดมาเลยค่ะฟังอยู่
คุณเงียบ เงียบเงียบงั้นก็เงียบเงียบหน่อยครับอยู่เงียบ อยู่เงียบนะครับ
ธนาคารกรุงไทยนะ
ผมถามคุณบอกผมบอกคุณไปแล้วนะผมบอกคุณไปแล้วนะครับบอกให้เงียบๆครับ
เลขที่บัญชี 408
อ้าวคุณเป็นคนหรือเปล่านะครับทำไมคุณไม่รู้เรื่องเลย
029
ทำไมคุณไม่รู้เรื่องเลยครับ
8784เดี๋ยวพี่เช็คธนาคารก่อนว่าใช่ชื่อพี่ไหม
อ้าว คุณ อันนี้คุณเป็นอะไรครับคุณคุยรู้เรื่องใช่ไหมครับ
อ๋อขอโทษนะคะที่ธนาคารเขาแจ้งบอกว่าไม่พบเลขที่บัญชีนี้นะคะยังไม่ใช่ชื่อพี่นะ
คุยรู้เรื่องหรือเปล่า
พี่เช็คแล้วเมื่อ
ที่ไม่พบเพราะอะไรครับ
พี่เช็คแล้วเมื่อกี้อ่ะ
เราทำการ ติดต่อธนาคารเนี่ยให้ลบบัญชีนี้ออก มันจะไม่พบได้ยังไงมันก็ต้องไม่พบสิครับเราทำการลบออกจากข้อมูลในบัญชีธนาคารไปแล้ว
อ้าว
มันเป็นหลักฐานนะครับของทางนายไพศาล
อ้าว
คุณเนี่ยไม่ฟังรายละเอียดให้จบและคุณจะถามถามถามอย่างเดียวผมแจ้งยังไม่ถึงไหนเลย2-3 ครั้งคุณถามมาแล้ว แล้วผมจะแจ้งยังไงทัน
เอ้า ตกลงแล้วในนี้อ่ะไม่มีใช่ไหม ในระบบอ่ะมันไม่มีอ่ะ
บัญชีธนาคารตัวนี้มันเป็นหลักฐานนะครับเราทำการบันทึกและถ่ายภาพไว้ นะครับมันไม่ใช่ว่าคุณ
มันไม่มี มันไม่มี
จะมาแจ้งและเป็นตรงนี้เลยเราต้องลบข้อมูลตรงนี้ออกมันเป็นข้อมูลนะครับของส่วนบุคคลคือชื่อคุณ นะครับเราจะไปเปิดอยู่ดีๆเนี่ยมันไม่ใช่คุณไปเปิดและทำไมมันต้องมีบัญชีของคุณด้วยในเมื่อนายไพศาลมันแอบอ้างของคุณ นะครับ
ไม่พี่เช็คที่ธนาคาร
ศาลมันแอบอ้างข้อมูลของคุณ
ตอนนี้พี่เช็คที่ธนาคารแล้วมันไม่มีเลขที่บัญชีนี้
โอ้ยคุณ เป็น เปล่าเด็กคุณ อ้าวยังไงครับยังไงคุยรู้เรื่องหรือเปล่าคุยรู้เรื่องไหม
ก็เช็คแล้วที่ธนาคารไม่มี
ยังไม่แจ้งรายละเอียดอะไรเลย อ้าวอะไรเนี่ยคุณฮะ
พี่เช็คที่ธนาคารแล้วค่ะเมื่อกี้นี่
อะไร ผมบอกให้คุณเนี่ยรับฟังรายละเอียดให้มันหมดทั้งหมด คุณจะพูดอะไรอีกครับผมแจ้งกับคุณไปเนี่ยไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ
อ้าว
คุณก็เถียงอยู่อย่างนี้เองนะครับ
เอาว่ามาใหม่เอา
คุณจะเถียงอะไรอีกนะครับ
มา จะพูดต่อมา
ถ้าคุณรู้เนี่ยเดี๋ยวคุณเดินทางมาทำด้วยตัวเองเลยนะครับเดี๋ยวเดินทางมาที่สภ.กันทรลักษ์เลย
เดี๋ยว ถ้าพูดต่อก็พูดมา
แค่นี้
แจ้งว่าอะไรอีก
รายละเอียดแต่มันยังแจ้งไม่หมดนะครับให้ฟัง หมดแล้วค่อยถามมานะครับ ไม่ใช่ว่าหมดแล้วเงียบไปเลยนะครับ
นี่เจ้าหน้าที่เขาให้คุยกับผู้เสียหายแบบนี้เหรอ เขาอบรมมาแบบไหนเนี่ย คุณต้องใจเย็นสิ
คุณเนี่ยนะครับอบรมมาแบบไหน
คุณ
ที่ทางเราแจ้งรายละเอียดไปเนี่ยคุณยังมันเถียงนั่งเถียงนั่งอยากรู้
อ้าวก็คนเสียหายไงมันตกใจอ่ะ
ผมยังแจ้งไม่หมดเลยคุณต้อง พูดด้วยตัวเองนะครับว่าคุณเนี่ยอบรมมาแบบไหนนะครับเถียง
ทำไมต้องอบรม
อันนี้คุณยังมาเถียงอยู่เลย
คุณเป็นข้าราชการนะคุณเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะต้องแจ้งข้อเสียหายเท่ากับผู้เสียหาย
แล้วคุณยังมานั่งเถียงอยู่เลยเห็นไหมฮะ แล้วคุณยังมานั่งเถียงอยู่เลยนะครับ ยังไงเป็นอะไรคุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไร
ถ้าคุณไม่ได้รับ
คุณเป็นอะไร
อบรมก็แสดงว่าคุณเป็น
ฮะคุณเป็นอะไรคุณเป็นประชาชนแล้วยังไง
call center
คุณเป็นประชาชนเนี่ยคุณต้องฟังนะครับรายละเอียดเนี่ยนะครับเรามีไว้ให้แจ้งคุณ
คุณเดี๋ยว
ไม่ใช่คุณมานั่งเถียง
ก่อนนะเดี๋ยวพี่จะบอกนะ
ไม่ฟังครับไม่ฟังผมไม่ฟังคุณผมไม่ฟังคุณแค่นั้นครับ
เออคุณเป็นเจ้าหน้าที่นะตอนนี้คุณกำลังโทรศัพท์แจ้งให้เสียหายอยู่เขาไม่เข้าใจ เขาตกใจ
ถ้าคุณก็ไม่ฟังรายละเอียดไงมันจะไม่เข้าใจได้ยังไงถ้าคุณไม่ฟังรายละเอียดอ่ะแล้วถ้าคุณรับฟังเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจสิ
นะคะ คุณเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ คุณก็ต้องอธิบายด้วยความตั้งใจคุณเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อ้าวแล้วคุณก็ฟังงั้นก็ฟังครับ
คุณผ่านการอบรมมาแล้ว
คุณฟังเรื่อง
ทำไมเขาไม่สอนคุณว่าการพูดจาเนี่ยเขาต้องพูดยังไง
ครับ อ้าวคุณ เป็นคนหรือเปล่า คุณเป็นคนหรือเปล่าคุณเป็นคนไหม
อ่า
ฟังรู้เรื่องหรือเปล่าครับภาษาไทย
นั่น ตอนนี้ที่ฉันถามว่าคุณเป็น Call Center หรือเปล่าเนี่ยคุณกำลังแสดงตัวว่าตัวเองอ่ะเป็นคอลเซ็นเตอร์
ผมถามคุณเนี่ยคุณเป็นคนไทยไหมครับ คุณเป็นคนไทยไหมฮะคุณฟังภาษาไทยรู้เรื่องหรือเปล่าที่ผมบอกคุณเนี่ย
เออ อ้าวคนมันตกใจเว้ย
นะครับ ถ้าไม่ฟังรายละเอียดทั้งหมดอ้าวคุณเป็นอะไรฮะ
ก็ตกใจไง
เป็นอะไรคุณฟังรู้เรื่องหรือเปล่า
ฉันไม่ได้โทรหาคุณคุณเป็นคนโทรหาฉันคุณเป็นอะไร
ผมโทรหาคุณเพราะแจ้งรายละเอียดนะครับแล้วคุณพูด
เออ ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าหน้าที่ของหรือเป็นตำรวจอะไรก็ช่างแต่ว่าหน้าที่ของคุณ
ผมยังไม่ได้แจ้งอะไรเลยแต่คุณพูด อ้าว ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวรบกวนนะครับไม่ต้องพูดต่อเลยครับ
มีหน้าที่
ไม่ต้องพูดครับเดี๋ยวเดินทางมาที่สภ.กันทรลักษณ์เลยคุณไปเลยครับ
ต้องพูดกับ ประชาชนคุณจะมาพูดเสียงตะโกนหมายความว่า
เดี๋ยวเราออกหมายจับเลยนะครับไม่ต้องพูดเยอะอีกครับ
คุณน่ะไม่ได้รับการอบรมที่ดีเท่าที่ควรในฐานะที่คุณเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อ้าว และคุณเนี่ยไม่รับการอบรมไม่ต้องพูดต่อแล้วนะครับเดี๋ยวไม่ต้องพูดต่อแล้วครับเดี๋ยวออกหมายจับเลย
ฉันจึงถามคุณไงว่าคุณน่ะเป็น Call Center หรือเปล่า
ฟังครับ
ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ใช่
ฟัง
Call Center คุณก็พูดกับฉันดีๆแต่ลักษณะที่คุณพูดคุณลักษณะคุณเหมือน
อ้าวคุณ เป็นคนไทยไหม
Call Center
คุณเป็นคนไทยไหม
ถ้าคุณยอมรับว่าคอลเซ็นเตอร์ก็คือจบ
คนไทยไหมคุณเป็นคนไทยไหม มึงเป็นคนไทยไหมสัตว์เหี้ย